นี่ครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเต็นท์กระโจมทรงหกเหลี่ยมนะครับต้องบอกว่าเป็นเต็นท์กระโจมทรงเหลี่ยมดูผ้าใบข้างบนเขาเรียกว่าอะไรนะ tarp หลังคาให้มาผืนสวยเลยนะกันแดดกันฝนได้ตัวนี้นะครับหลังคาด้านหน้านะครับนั่งเล่นนะโคตรดีนะครับตัวนี้เป็นเต็นท์กระโจมหกเหลี่ยมข้างในโล่งๆโปร่งๆนะมีเรียกว่ามีประตูมาให้สองบานเป็นประตูด้านหน้าหนึ่งประตูด้านหลังสองนะครับแล้วก็มีข้างในมาดูภายในกันดีกว่าภายในมีนี่เลยครับนะเป็น หน้าต่างบานที่หนึ่งหน้าต่างบานที่สองภายในเนี่ยนอนได้สามคนนะต้องบอกว่านอนได้สามคนเลยแบบนี้โล่งๆโปร่งๆนะครับนี่ดูดิเนี่ยจะนอนท่าไหนก็ได้นะท่านี้ก็ได้นะครับอ่ะนอนแบบนี้นอนได้สามคนนี่อย่างนี้อย่างดีเลยนะครับต้องบอกว่าตัวนี้ดีนะท่านเพื่อนสนใจนะไอ้เต็นท์ที่แบบว่ามันไม่เป็นภาระนะแล้วข้างในโล่งๆโปร่งๆเดี๋ยวดิเห็นปะหายใจสะดวกหายใจสบายนะท่านเพื่อนสนใจนะครับเต็นท์โล่งๆกว้างๆแบบนี้นะครับนะแถมมาให้ทุกอย่างเลยสมอโบกเชือกนะครับนะ อ่าไปหาแค่ที่นอนอย่างเดียวนะกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ